สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพามาดูวิธีการพับกลีบคอเสื้อสอดไส้กลีบกระพุ้งนะคะ ขั้นตอนแรกเรานำสโหนแผ่นที่ย้อมสีแล้วนะคะ มาพับเป็นกลีบกระพุ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็แม็กไว้นะคะ พรม สโหนแผ่นของเรานะคะ ให้ชุ่มน้ำให้เขามีความนิ่มก่อนนะคะ ถึงนำมาพับนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาพับกลีบคอเสื้อนะคะ โดยการพับครึ่งใบตองลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นำกลีบกระพุ้งของเรานะคะ มาวางไว้จุดกึ่งกลางพับขวามือเข้ามา แล้วก็ยกกลีบฝั่งซ้ายมือเข้ามาแบบนี้ แล้วก็เก็บฝั่งขวา เก็บฝั่งซ้ายเข้ามาแบบนี้นะคะ ก็จะได้กลีบคอเสื้อสอดไส้กลีบกระพุ้งนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาไว้จุดกึ่งกลาง ยกกลีบเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บขอบแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กลีบ คอเสื้อสอดไส้กลีบกระพุ้งนะคะ สามารถนำไปตกแต่งพานบายศรีกระทง หรืองานตกแต่งต่างๆได้นะคะ ตามลักษณะงานที่ท่านเนี่ยต้องการใช้ได้เลยนะคะ